โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลครับจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับลิเวอร์พูลชนะมา 4 นัดรวดรายการนี้ 12 คะแนนเต็มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเลเวอร์คูเซ่นมา 4-0 สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บุกไปแซงชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-2 นำโด่งในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับอาร์เนอ สล็อตยังหมดสิทธิ์ใช้งานอลิสซงเบเกอร์เทรนต์ฮาเวียร์เลียดแล้วก็ดิโอโกโชต้านะครับคาดว่าแม่สื่อคนแรกอาจจะเปลี่ยนไม่เยอะจากเกมลีกนะครับประตูเคเลเฮอร์แบ็คขวาก็ยังเป็นแบรดลีย์ทางซ้ายดูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์ก็โกนาเต้กับฟานไดนะครับตรงกลางเนี่ยแม็กลิสเตอร์น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมยุโรปนะครับเล่นกับกราเวนแบกแล้วก็โซบอสไลแนวรุกโมเมดซาร่าทางซ้ายลุยดีอาร์สเป็นตัวสำรองในเกมลีกได้พักจะกลับมาในคืนนี้นะครับหน้าเป้ายังเป็นดาวินนูนเยสเหมือนเดิมนะครับในขณะที่มาดริดมี 6 แต้มจากการชนะ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเอซีมิลานมา 1-3 แต่ว่าสถานการณ์ในลีกดีขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดบุกถล่มเลกาเนต 3-0 ไล่จี้บาร์เซโลนาครับคาร์โล อันเชลอตติยังหมดสิทธิ์ใช้งานมิลิเตาอาราบ้าคาบาคาวแล้วก็โรดิโก้นะครับตัวหลักๆก็ประตูทีโบกุ๊กตัวทางขวาเนี่ยอาจจะใช้เฟเดโกบาเบเด้มาเล่นแบ็คขวาเหมือนเกมลีกนะครับทางซ้ายเมนดี้อาจจะเบียดกาเซียครับคู่เซนเตอร์ต้องใช้เซซิโอกับรูดิเกอร์ตรงกลางเนี่ยกามาวิงก้าลงแน่ๆเราก็ต้องเช็คฟิตของชูอามานี่นะครับแนวรุกจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสเอ็มบัปเป้ทางขวาเนี่ยไม่อาดากูแลก็บราฮิมดีอาสนะครับเจอกันหนล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนรอบ 16 ทีมมาดริดเอาชนะไปกลับในบ้าน 1-0 เกมเยือน 5-2 ก่อนเกมตามหน้าเสือเนี่ยเขายังมองลิเวอร์พูลเหลื่อมนิดๆนะครับเอาง่ายๆลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆผลเสมอก็ไม่แย่นะครับโอกาสลอยลำเป็น1ใน 8 ส่วนมาดริดนี่แม่เกมแบบนี้ต้องมีแต้มนะครับพี่เจนมองว่ามาดริดของอันเชลติเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าลิเวอร์พูลจะฟอร์มดีมากนะครับแต่ว่ามาดริดเองก็มีทีเด็ดเยอะเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อ 2 มุมวัดใจราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับไม่เสมออาจจะบุกชนะเลยครับให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย